สวัสดีค่ะ เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องของเอฟอร์ดนะคะ ตอนนี้นะคะเอกำลังจะออกไปช่วยน้ำท่วมกับทีมของฟอร์ดโคราชจอหอนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเอไม่ได้ทำคลิปมานานมากเลยค่ะ เป็นระยะเวลาประมาณ 5 เดือนแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ย เราได้รับ การสนับสนุนจากทางบริษัทฟอร์ดเอกสหกรุ๊ปนะคะ ซึ่งเราจะไปช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมกันค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราก็จะมีทีมงานของทางฟอร์ดเอกสหกรุ๊ปไม่ว่าจะเป็นฟอร์ดโคราชจอหอหรือฟอร์ดพี่ไม้นะคะ เรามาช่วยกันเนาะแล้วก็วันนี้นี่คนเดิมค่ะ พี่บอยของเราจ้า น้องอ้อมนั่งอยู่ด้านหลังจ้า ก็ เดี๋ยววันนี้เราจะไปไหนกันนะพี่บอย
ไปโนนสูงไปกับทีมขับ12โคราชมีเรือ
ไป
ลากเรือนำหน้าไปแล้ว2ลำ
เรามีเรือไปด้วยเหรอคะ
ใช่มีเรือไปด้วยวันนี้
เอาเรือไปด้วยแล้วเราวันนี้เราเอาอะไรไปแจกกับผู้ประสบภัยน้ำท่วมคะพี่บอย
ก็เมื่อวานโทรคุยกับทางเทศบาลเขาต้องการน้ำดื่มเทียนแล้วก็ข้าวสาร
ค่ะ
ก็เราก็จัด
เราก็จัดเตรียมเอาไว้ให้แล้ว
น้ำดื่มมา100 แพ็ค
ค่ะ
ข้าวสาร2กระสอบใหญ่แล้วก็เทียน
ค่ะ โอ้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดู
เขาโดนตัดน้ำตัดไฟไง
อ๋อ
ไม่มีแสงสว่างเขาอยากได้เทียน
ก็เลยอยากได้เทียนค่ะ
ใช่ใช่
ก็นี่ก็เป็นประสบการณ์ครั้งแรกของเอเลยนะคะ ที่จะได้ไปช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะคะ ก็เดี๋ยวตอนนี้เราอยู่ตรงบายพาสนะคะบายพาสตรงจะถึง
สี่แยกบ้านบุเอ้ยไม่ใช่สิสี่แยกบ้านโพ
สี่แยก บ้านโพนะคะ ใกล้จะถึงบ้านโพแล้วก็เดี๋ยวเราขับตรงไปก็เป็นโนนสูงก็แต่ว่ารู้สึกว่าน้ำจะท่วมอยู่ข้างในโนนสูงใช่ไหมคะ
ใช่จะเราไปจอดแถว โรงเรียนเทศบาล3แล้วก็เดี๋ยวเอาของไปลงตรงนั้น
ค่ะ
แล้วก็ ลงเรือเอาไปช่วยผู้ที่ติดอยู่ข้างในที่ยังออกจากบ้านไม่ได้
ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปถึงจุดหมายปลายทางของเราแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีหนึ่งจ้า ตอนนี้เข้ามาถึงที่อำเภอโนนสูงแล้วนะคะ เข้ามาได้ประมาณ 2-3 กิโลก็จะเจอนี่แหละน้ำท่วมเนี่ยค่ะ อันนี้ยังไม่ลึกมากนะคะ ยังไม่ลึกมากเรายังพอลุยได้กันอยู่ แต่ถ้าเราลึกมากๆเราก็คงต้องลงเรือนะคะ ไปแจกของ ช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะคะ อันนี้แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง เขาว่าน้ำมันเริ่มลงหรือยังพี่บอย
ลงนิดนึง
ลงนิดนึง
แต่เมื่อคืนบอกน้ำขึ้นเพิ่มอีก
อ๋อ เมื่อคืนว่าน้ำขึ้นเพิ่มอีก ก็ตอนนี้นะคะ เอกก็เอาของที่อยู่บนท้ายรถนะคะ มาลงที่ศูนย์อำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลตำบลโนนสูงนะคะ
โอ้ขอบคุณมากๆเลยครับขอบคุณครับโอเคครับได้ขอบคุณครับขอบคุณมากๆครับจากฟอร์ดโคราชนะครับน้องขอบคุณมากๆนะครับที่มา
ค่ะ
แล้วขอถ่ายรูป
บริจาคน้ำขึ้นตรงนี้เลยครับ
ป้ายเราเอาป้ายเรา
มาช่วยกัน โอเค
ก็
ช่างภาพช่างภาพ
ท่านนายกเทศมนตรีนะคะ มารับของมอบจากเราจ้ะ
ไหนครับ
เอาถ่ายตรงนี้
นี่หน้าป้ายหน้าป้ายเดี๋ยวเอาน้ำท่านเป็นไรเดี๋ยวเอาตรงนี้ด้วยกันเหรอเอาตรงนี้สักภาพนึงเอา
แบบนี้ก็ได้ ได้ครับเอา
ตรงนี้สักภาพนึงก่อนเอามา นี่ครับมาครับเชิญครับ
เพราะว่าเราจะไม่รู้ว่าแต่ละ
และนี่ก็เป็นเรือนะคะ ที่
มันตำบลนึงมันหลายหมู่บ้าน
เราจะขนของ ลุยน้ำไปด้วยกันนะคะ วันนี้เราได้รับการสนับสนุนจากช่องแซบในซอยค่ะแซบในซอยโคราชนะคะนำทีมโดยพี่บูลของเรานี่เองนะคะ ก็สนับสนุนในเรื่องของเรือ ในการมาช่วยเหลือผู้ประสบภัยครั้งนี้ค่ะ ก็เดี๋ยววางแผนกันค่ะกำลังวางแผนกันอยู่ว่าเราจะไปช่วยที่ตำบลอะไรบ้างนะคะ วันนี้ค่ะ แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็ขนของลงจากรถก่อน ตอนนี้เดี๋ยวเราจะย้ายรถแล้ว
ใช่เดี๋ยวเราไปกับรถไปกับเรือไม่ใช่ไปกับรถ
เดี๋ยวเราจะไปกับเรือค่ะ
ขึ้นรถลากเรือไป
ขึ้นรถลากเรือไปก่อนนะคะซึ่ง
เพราะว่าเข้าไปไม่แน่ใจว่ามันจะมีที่จอดรถหรือเปล่า
ค่ะ เราก็เลยต้องไปคันเดียวก่อน
ใช่
แล้วก็ไปกับเรือ แต่ว่ารถที่เราจะไปเป็นรถของใครคะ
จะนั่งเรือก็ได้ รถของพี่บูลทีม ขับ12โคราชนะครับของแซบในซอย
แซ่บ
ร้านเจ้าของร้านแซบในซอยโคราชแซบมากๆ
อ๋อ อ๋อแกเป็นเจ้าของร้านแซ่บในซอย
ถูกต้องสวัสดีครับสวัสดีครับมาแล้วทีมงาน
ค่ะ ค่ะแซ่บในซอยโคราชนะคะ
เปลี่ยนรองเท้าก่อน
แล้วก็แกก็จะมีchannel ของแกด้วยใช่ไหม
ใช่คนติดตามประมาณตอนนี้น่าจะเกือบแสนแล้วมั้ง
ค่ะ โอ้ ช่องคนติดตามเยอะกว่าช่องอีก
คลิปบางคลิปของพี่บุญคนดูเป็นล้านก็มีนะเป็นล้านวิวเลย
อ๋อเหรอคะ อ๋อค่ะ
ส่วนใหญ่แกจะทำช่องตกปลา
ได้ค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกที่หนึ่งตอนเราลุยน้ำเนาะ
ใช่ใช่ครับ
ค่ะ
ใส่มาชุดนี้นี่แปลว่าพร้อมที่จะเตรียมหมดแล้วบ่ได้ซีเรียส
ก็เดี๋ยวให้ดูภาพบรรยากาศก่อนนะคะ พี่มีชูชีพกี่ตัวให้พวกหนู
เอามาแค่สองมาอยู่กับบ้านเป็น10ตัวแต่ไม่ได้เอามา
ไม่มี มีแต่ห่วงยาง
หนูต้องเอาชูชีพส่วนตัวละมีห่วงยางส่วนตัวน่ะรอด
หนูต้องใช้ห่วงยางส่วนตัวแล้วค่ะ
ห่วงยางส่วนตัวน่ะรอด
ทางนู้นเขาน่าจะมีชูชีพไว้ให้
อ๋อค่ะ
เพราะว่าถ้าเข้าไปน้ำลึกกรณีที่ว่ายน้ำไม่เป็นมันจะช่วยได้เผื่อมันมีอะไรฉุกเฉินมาเราไม่รู้มีอะไรอยู่ใต้น้ำบ้างเผื่อ
อ๋อ ใช่
หางเรือมันไปชนไปอะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะ
มีโอกาสตกน้ำได้
ค่ะ
ร้อย
อันนี้เป็นทีมงานนะคะ นั่งอยู่ด้านหลังรถนะคะ ซึ่งเรานั่งอยู่บน รถที่ลากเรือมาแล้วนะคะ เป็นรถของพี่บูลนะคะ ช่อง
แซ่บในซอยโคราช Channel
แซ่บในซอยโคราช Channel ค่ะ
ตกปลามันๆอาหารแซ่บๆแน่นอนช่องเนี้ย
แน่โฆษณาให้เลยค่ะ
confirm confirm
<laughs> อันนี้เราจะไปที่ตำบลอะไรคะพี่บูล
ต้องถามท่านรองท่านรองเลย
ท่านรองคะเขตไหนคะ
ท่านรองขา
ไหนเนี่ย
ไปสวนผักใต้ค่ะ
บ้านสวน
อ๋อ
สวนผัก
ผักใต้
บ้านสวน
ใต้
พื้นที่ตรงนี้คือไม่สามารถเอารถเข้าถึงได้ต้องลากเรือไปนะคะแล้วประชาชนก็ยังติดอยู่ที่นั่น
ผักใต้นะคะ อ๋อ ค่ะ
ค่ะเลี้ยวซ้าย
อ่าค่ะ อันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านรองนายกนะคะ มาร่วมนั่งอยู่ในรถกับเรา แล้วก็ร่วมลุยพื้นที่กับเราด้วยนะคะ
น้ำทางน้ำทาง
วันนี้ค่ะ
อาบเล่นน้ำนะ
พาไปเล่นน้ำ
<laughs> ตอนนี้เราเตรียมที่จะขึ้นเรือแล้วใช่ไหมคะ
เมียนแล้วครับ
เนี่ยค่ะ ก็เริ่มลุยน้ำกันแล้วค่ะ เพราะว่าข้างในหมู่บ้านเนี่ยค่ะ ออกกันไม่ได้เลย เพราะว่าเมื่อกี้สอบถามกับทางท่านรองนายกแล้วนะคะ ท่านรองนายกบอกว่า มีชาวบ้านติดอยู่ข้างในเยอะมากนะคะ หลายหลังคาเรือนเลยนะคะ ก็นี่เราก็จะเตรียมลงเรือ ใช่ค่ะ เราจะลงเรือกันแล้วค่ะ
ดีพี่บอย
คือเนี่ยเราอยู่หลังเทศบาลตำบลโนนสูงนะคะอำเภอโนนสูงเนี่ยเทศบาลอยู่ด้วยอันนี้ด้านหลังซึ่งด้านหลังเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นเขตเทศบาลแล้วนะคะ ท่วม
อันนี้คือเทศบาลเหรอ
ใช่
ใช่ นี่คือเทศบาลที่ท่วมในเขตเทศบาลไง
แล้วเมื่อกี้ท่านรองบอกว่าข้างในเนี่ย
น่าจะเข้าไปไง
ท่วมสูงประมาณ4 เมตรแล้วคิดดูว่าพวกเราอะสูงกันอยู่ประมาณ160 เซน มันจะสูงขนาดไหนนะคะ
เออไหวว่าเป็นมือนี่ก็สิได้ไหวเป็นกันทุกคนตัว ล่องตกเรือ
ตอนนี้เราเริ่ม ลุยน้ำแล้วนะคะ อันนี้ก็จะปล่อยเรือลง ปล่อยเรือลงแล้ว ปล่อยเรือลงแล้ว
หาแรงโน้มถ่วง
คือตอนนี้เราเริ่มเดินทางแล้วนะคะ ไปแล้วค่ะ สังเกตเห็นไหมคะว่าข้างหน้าเนี่ยเป็นเหมือนทะเลเลย ตอนนี้ไม่รู้เลยว่าตรงไหนเป็นถนนละ <laughs> ลึกประมาณเท่าไหร่นะคะพี่บูล
ตรงนี้บางพื้นที่มีตั้งแต่เมตร50จน2-3 เมตรนะครับแล้วแต่พื้นที่เพราะพื้นที่มันจะไม่เท่ากัน
อ๋อ เมตร 50จนถึง2-3 เมตรอันนั้นเห็นแต่หลังคานะคะ
มานั่งเลย
เข้าไปให้ชาวบ้านที่อยู่ข้างในที่ออกมาไม่ได้
สังเกตจากเสาไฟนะคะ ยอดต้นไม้ ดูซิว่าสูงขนาดไหนเนี่ย สูงมาก
เข้ามาในหมู่บ้านแล้วนะ
ก็ลำข้างหน้านะคะก็จะเป็นลำของเทศบาลค่ะในเรือลำนั้นก็จะมีของที่เราเอามามอบให้กับทางผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะคะ ซึ่งเขาออกมาไม่ได้เลยค่ะก็ดูจาก เส้นทางที่ถ่ายมาเรื่อยๆนะคะก็น้ำเยอะมากแล้วก็สูงจริงๆถ้าไม่มีเรือนี่ก็คือออกไปไหนไม่ได้อะค่ะก็คือต้องอยู่ที่บ้านอย่างเดียว
ครับ เอาส่งข้าวส่งน้ำ
ส่งข้าวส่งน้ำ
ให้กับชาวบ้านในพื้นที่ครับ
ค่ะ
ชาวบ้านก็ต้องอพยพขึ้นไปอยู่ชั้นบนนะครับ
ตรงนี้น่าจะประมาณเมตร
ท่วม หมดเลย
ความสูงก็ประมาณเอวนะคะที่นี่ ข้างหน้านี่น้ำแรงมากนะคะเขาเตือนมาว่าให้ระวัง
ระวังรับแรงปะทะด้วยนะ
ระวังรับแรงปะทะ
หัวเรือ
หัวเรือหัวเรือ
เพราะมันเลี้ยวมุมแคบเลย
ตอนนี้เอกก็จับเรือแน่นเลยนะ <laughs> นี่เห็นไหมคะน้ำมันไหลมาน้ำแรง
ยัดยัดยัด
ยัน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 
ยัน แรงนะคะเห็นไหมคะน้ำแรง ทางเทศบาลก็มอบของให้กับทาง ลูกบ้านนะคะ
จมในเดียวกันเนี่ย บ้านรุ่นใหม่ๆ ก็ขอให้รอดไปครับ
บอกว่าจะมาคุณยายมาคุณยายเนาะ ยายนอนอยู่หลังไหน
ครับ โอ้ยเขามีทีมยกเว้ย
ก็มอบของให้ค่ะ
เรายกแขนลอยมาแล้วเนี่ย
ฟอร์ดเอกสหกรุ๊ปนะคะ ก็ มอบของให้ที่เราเตรียมมานะคะ ก็มอบให้กับทางชาวบ้าน
พอดีผมลงแม่น้ำอยู่ มีอะไรครับเดี๋ยวผมให้แกโทรกลับ
ไปต่อจ้า
ขับเรือก็ค่อนข้างยากครับท่านผู้ชมไม่ต้องขับตามร่องถนนนะครับแล้วก็พื้นที่จำกัดครับ ถนนก็โค้งซ้ายโค้งขวานะแล้วก็กระแสน้ำก็พัดแรงนะ control เรือค่อนข้างจะยาก
เนี่ยกระแสน้ำพัดแรงนะคะ
ชนเสาชนเสา
ชนเสาแล้วค่ะเรือลำข้างหน้าชนเสา
ชนเสากันแล้วครับข้างหน้า
เบรกเบรกเบรก
นี่เราต้องไปร่องนี้ ใช่ หลังนี้ครึ่งหลังเลย ใช่ไก่เลยไก่อยู่บนหลังคาเนี่ย
ไก่ ลอยตามน้ำก็มี
ดูไก่นะคะ ไก่
หลังนี้ชั้นสองค่ะ ห้องของที่อยู่ข้างบนแม้กระทั่งไก่และสัตว์เลี้ยงตัว
อยู่ข้างบนหมดเลย อยู่บนบ้านหมดเลย ตอนนี้ก็คือตัดน้ำตัดไฟอะค่ะ
ไก่ต้องหนีขึ้นบนหลังคาครับ
ไก่ก็หนีขึ้นบนหลังคา ก็ท่านรองนายกนะคะ มอบของให้กับชาวบ้านนะคะ ซึ่งขึ้นไปอยู่ชั้น2กันหมดแล้ว อันนี้คุณยายก็อยู่บนชั้น2
ได้ครับ
คือหลังจากเสร็จภารกิจแล้วนะคะ เราก็ไม่มีรถกลับค่ะ เรานั่งรถขนวัว <laughs> เรานั่งรถขนวัวกลับนะคะ เราไม่มีรถกลับค่ะ
ตามน้ำหนักเลยเนี่ยของตามน้ำหนักเลย
ก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆนะคะ ที่ทางฟอร์ดเอกสหกรุ๊ปนะคะ ครั้งนี้ร่วมแรงร่วมใจกันแจกของให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะคะ เราก็มาลงเรือกันแล้วก็ได้เห็นแหละ เราปกติเราเห็นแต่ในข่าวกันนะคะ แล้วตอนนี้เราก็ได้มาเจอว่า จริง ๆ แหละที่ถ้าเราไม่เจอเราก็คงไม่รู้ว่าชาวบ้านเขาลำบากขนาดไหนนะคะ
ท่วมจริงค่ะที่นี่ท่วมจริง
ท่วมจริงท่วมจริงใช่น้ำแรงค่ะ
น้ำแรงมาก
เรือชนเสาก็บ่อยมากเลยนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ เอกก็เสร็จสิ้นภารกิจแล้วนะคะ ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมกับฟอร์ดเอกสหกรุ๊ปค่ะ ก็ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามชมคลิปนะคะ แล้วก็อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เอด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย